โอ้ย โอ้โหครับโทฟรี พบกับช่องพี่หมีอีกแล้วนะครับ วันนี้มาตกปลา ครับ กำลังทำอาหารมื้อกลางวันนะครับ คอยแป๊บคอยแป๊บ
หิวแล้วเนี่ย
นี่ได้เป็นแขกรับเชิญครับพี่รวยนะครับ มีช่องของพี่ไหมครับ
ไม่มีครับ
พี่ชอบอย่างเดียวคือช่องคลอดครับ ครับ
ไปเราไป
อือฮึ
ไปแล้วตามมาพี่
หมายนี้นะครับ จะบอกในคลิปแหละว่าคือที่ไหนนะครับ จะไม่เฉลย จะเฉลยในคลิปแหละจะดูเอาเองนะครับว่าหมายไหน จะได้ปลาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาไหม ใบ้ให้นะครับว่าหมายนี้ชื่อหมายว่าใบ้ให้ว่าแบะแบะ
ไปกินอะไรตะโก้
แบะแบะ ตอนนี้คลื่นลมแรงมากเลยนะครับ คลื่นซัดแรงมาก ถ้าได้ปลาเราจะลงทันทีนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ปลาเลย ค่อนข้างเงียบเลยนะครับโดนคลื่นเข้ามาอีก
ตัวที่สามครับมาแล้วมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย เห็นพี่นินไหม
ไม่รู้ครับจะเห็นขาวๆ ท้องขาวๆ
ขาวขาวที่ ท้องขาวขาว
พี่รวยต้องลง
มาครับตัวสามโอ้โห กินหน้าดูครับปีดปาดเลย กดคันแวดเลยเนาะ มาครับตัวที่สามครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับทางไหนครับ
กดกดแล้วกดแล้ว
ไหนครับ เอาแล้ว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 
กดแล้วกดแล้ว
เอาแล้ว หลุมมาหลุมนี่จริง อะไรพี่ฟัง มีไหม
โอ้
ฮะ
ไม่รู้เลยครับปลาอะไร แต่ว่าน้ำหนักบล็อกไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาก
อืมอืม
อาจจะนินอาจจะนิน คือมันไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับยอม
อาจจะเป็นกระโตก เข้ารัวๆเลยอย่างนี้
นี่เจอไป อ๋อยังไม่เห็น อ๋ออยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับซ้ายซ้ายซ้าย
อ๋อ
ซ้ายครับเห็นสายไหมครับเห็นสายไหม
ไหนไม่เห็นตัวปะ
ออกซ้ายครับออกซ้าย
ไม่เห็นตาไม่เห็นพี่
ใช่ไหมนี่นี่
อุ้ยกากา โอ้โหตัด
โอ้ มาครับ
นี่ สุดยอด ใส่ให้
อุ้ยอุ้ย
เออนะ
มาสดๆร้อนๆเลยครับปากกาหลังจากพายุเข้าเมื่อกี้นะครับโอ้ใสสวยใสสวย
นี่
โอเคยาวไปครับวันนี้ นี่คือ location ของหมายนะครับก็ยังไม่เฉลยนะครับว่า คือที่ไหนนะครับตอนนี้เชฟเราก็ ปรุงอาหารเรียบร้อยนะครับ วันนี้ทำ
ข้าวครับ
เมนูเอียงครับ
หุงข้าวครับพี่
หุงข้าวนะครับเมเมนูวันนี้
หุงข้าวทอดไข่ทอดแหนมครับอยู่ด้วยหลังครับ
ทอดไข่ทอดแหนมโอ้ คืนนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วครับ
คืนนี้คืนที่จะสองคืนสองคืนสองครับ
คืนที่สอง
ปลานิลเข้าอยู่ครับปลานิลกำลังเข้าครับน้ำขึ้น
เรา เราเราจะอยู่กี่วันครับที่นี่
เราก็อยู่จนวันอาทิตย์นะครับ
เป็นวันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับผม
เราเราเราอยู่ถึง
แต่น้ำแข็งเราก็เหลือน้อยเต็มที่นะครับก็ ก่อนจะมาก็เตรียมน้ำแข็งให้พร้อมนะครับนี่เรามาฉุกเฉินนะครับ
อือฮึ ดื่มอะไรครับมีเหล้ามีอะไรไหมครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์ครับโนแอลกอฮอล์นะครับ
ถูกต้องครับ
เรากินสายสายหวานครับ
ครับผม <laughs> เราน้ำอารมณ์ครับแดกจะเบาหวาน
เป๊ปซี่
จะขึ้นจะเข้ากระแสเลือดไปหายแล้วครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ เป็นเวลาเตรียมอาหารเย็นนะครับ ไส้กรอกทอดนะครับ ข้าวต้ม แม่น่าทานทีเดียวครับวันนี้กับข้าว
ของโทษนะครับเอาเน้นของสุก
อือฮึ อือฮึ ปลาวันนี้ก็พอได้นะครับ
เยี่ยมนี่ครับน้ำมันอ๋อ จะลืมน้ำมันด้วยนะน้ำมันอ่ะ มันเป็นบานนะโอ้โหจิ้มจิ้ม
ถ้าเกิดว่าวันนี้เอ่อได้ถ้าเกิดได้ออกช่องผมนี่ถ้าเกิดดังมี เอ่อรายการมาเชิญไปออกนี่จะไปไหมครับ
ไม่ไป
ไม่ไปนะครับ
ขายเครียด
เครียดนะครับ เป็นไงครับมา วันนี้เป็นคืนที่สองครับรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นเยอะไหมครับ
วันมันร้อนเนาะโอ้แดดมันเปรี้ยงมาก
อืม วันนี้ไม่มีแดดแล้วครับทั้งวัน ดีวันนี้ได้ปลาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ผลงานเป็นช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ ผลงานนะครับยังมีเวลาอีกวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเวลากินข้าวกันก่อนนะกัน
มีซึมมีซึม
ฝนตกอย่างหนักเลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตกปลาได้หรือเปล่าครับแต่มีฝนตก
ซึม
หลบอยู่ในเต็นท์ก่อน เป็นไงซึมแล้วเหรอ
น่าจะ อย่างนั้นพี่ หลัง
โดนฝนถล่มแต่เมื่อคืนเลยครับนอนในเต็นท์ไม่ได้ต้องนอนในรถ เดี๋ยวเตรียม ลงเบ็ดต่อ อากาศหนาวมากเลยนะครับ ปัญหาคือวันนี้จะออกจากเกาะได้หรือเปล่า ตอนนี้ไม่สนครับตกปลากันก่อน
สู้สู้
เดี๋ยวลงเบ็ดแป๊บนึงนะครับ
หนักไหมกดหนักเลยโลอ่ะ
เบ็ดลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุ้นกันนะครับ นี่ก็ ปลา ของเช้านี้นะครับ ไซส์งามๆ ดึงทันทีเลยนะครับ นี่ก็ใหญ่ได้ดู โดนอีกตัวแล้วครับกดสวยๆ น่าจะเป็นชะโดชาร์จครับ เป็นไง ติดเหรอ ติดไหมพี่ เดี๋ยวพลาดไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันดึงออก พลาดไว้ก่อนพลาดไว้ก่อน กลายเป็นเข้าต่อไปซะแล้วครับ น่าจะเป็นปลาชาโดครับ เฮ้ย คันไอ้คันนี้ก็ตอดยุบยุบเหมือนกันเนี่ย หลุดไหม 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 แค่นั้นก็ลึกแล้วเนี่ยน้ำอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าหลุดเดี๋ยวมาอัดกันต่อครับเดี๋ยวพลาดไปก่อนพลาดไปก่อน รอชมนะครับจะได้ตัวนี้หรือเปล่า
ไปครับไปที่ไหน นี่ตกปลาอะไรครับเนี่ย
แต่ไม่ไม่หลุดต่อนะครับ ไม่หลุดต่อแต่ยังมีแรงดึงออก เดี๋ยวพาดไว้ก่อนนะครับถ้าหลุดต่อก็ เดี๋ยวดวลกันดวลกันอีกรอบ พันกันครับ ดูดูปลาก็ ปลาก็ดึงครับกระสูบไซส์เป็นโลครับดูนะดูนะ พานเราก็เอาเดี๋ยวผมช้อนให้อ่ะ ดูดู ดูดูพานแล้วครับดูพานแล้ว มาอัดก็ว่าก็พาน มาเลยครับพานมาเลยครับ โอ้ย โอ้โหครับโทฟรี โอ้โห ครับ โทฟรีครับ โลกว่าสองโลครับตัวนี้ สำเร็จแล้ว นะครับเอารางวัลไปครับ เก่งมาก โอ้สองโลกว่าได้ครับ เมื่อกี้ล่อคันกระดกเลยทีเดียวครับ
กำลังกินกำลังกิน
กำลังทานอาหารนะครับ ความรู้สึกได้พิชิตกระสูบยักษ์เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากนะครับ ยาวไปครับวันนี้ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครับ ยาวไปครับยาวไปครับตกปลาท่ามกลางสายฝน อ่ามีคนรอฟังนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเฉลยนะครับว่าที่นี่คือเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ เราจะขึ้นทางขึ้นทางไหนนะพี่ทางขึ้น
ทางขึ้นทาง ทางค่ายสลิดก็ได้ครับทาง
ขึ้น
ทางค่ายหน้าค่ายสลิดอะปั๊มปตทอะ
ขึ้น ขึ้นถึงค่ายสลิดนะครับค่ายสลิดปั๊มปตทนะครับแล้วก็วิ่ง
อ่าผ่านบ้านน้ำดิน
วิ่งเข้ามาโรงเรียนแก่งเจ็ดแควเลยนะครับ
บ้านน้ำดินเลยนะ
อืมอืมอืม หมายมันอยู่ตรงนี้นะครับ เฉพาะ เอฟ ซี ช่องเท่านั้นนะครับที่รู้ว่าหมายนี้อยู่ตรงไหน ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ให้ แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะครับยังเหลืออีกยาวครับ เป็นเวลามื้อเช้านะครับ เริ่มทำอาหารประมาณสิบโมงนะครับตอนนี้เชฟมีเมนู แหนมปลานะครับ
แหนไม่ช้อย
แหนมไม่ช้อย
ไม่ช้อยนางลำ โอ้อร่อย
มีไม่ช้อยมันลำนะครับวันนี้
ไม่ช้อยไม่ต้องมาลำเชลไม่ต้องมาชิม
อือฮึ
เชลชวนไม่ชิม
ครับ แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เทให้หมากินนะครับท่านผู้ชม
แน่ชิ้น
นี่ลูกชิ้นนะครับแตกต่างจากเมื่อวานครับเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ผ่าวันนี้ผ่าเลย เป็นเมนูใหม่ไป
เออ แหมโหพอแล้วเราเช้าเนี้ยโอ้โหอิ่มแล้วเนี่ยยอด
อิ่มถึงเย็นเลยครับวันนี้รอให้อิ่ม แล้วก็แยกย้ายกันนอน ตอนนี้คือประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับมี เมฆมีหมอก อ่าฮะ ค่อนข้างสวยเลย นี่คือสภาพแคมป์นะครับ นี่คือสภาพเชฟนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศ โดยรอบนะครับสามร้อยหกสิบองศา บน จะเห็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับแล้วก็มีเมฆมีหมอก ฝนรินหน่อยๆอากาศเย็นชุ่มฉ่ำ เมื่อคืนหนีไปนอนในรถกันฝนตกหนักมาก เดี๋ยวชมกันไปยาวๆนะครับวันนี้ชมไปยาวๆ ลืมลืมลืมเดี๋ยวให้ดูน้องปลาในกระชังนะ เดี๋ยวให้ดูน้องปลาในกระชัง โอ้ยตายตายหายใจไม่ออก นี่ปลานิลที่ขังอยู่นะครับปลานิลปีปลานิล ปลานิลปลากา เขาก็งงว่าเอ๊ะตกกันได้ไงปลานิลเก่งจังแน่นอนครับ พวกผมเก่งครับ มีกับข้าวอันอย่างบ้างครับ
ไข่ดาว อืมครับไก่ทอด
แม่ เป็นการกินข้าวริมน้ำที่บรรยากาศแบบ สุดยอดจริง
นี่ครับไข่
นะครับมาดูบรรยากาศ
โรยด้วยอะไรเนี่ย ซอสปรุงรสม้วนม้วนเชียง
อือฮะ
ซอสถั่วเหลืองปรุง
ดูบรรยากาศครับ กินข้าวริมน้ำครับ อยู่บ้านดีๆไม่ชอบครับชอบมาลำบาก
ชอบลำบากใช่ ไม่รู้
แหมแต่มันเป็นรสชาติของชีวิตจริงๆนะมาแบบนี้
ต่อไปก็การตากฝนแล้วเดี๋ยวฝนมาให้ดู
ถ้าเกิด อืม ครับ ถ้าไม่มาจุดจุดนี้ก็ไม่รู้อีกแล้วว่าเออมันมันสนุกมันก็มันอีกแบบนึงเนาะ
ปลาใหญ่เข้านะเข้าดีเยอะ
อืม
แต่เราเอาไม่ได้เอง มันสัตว์
อืม อืม
สัตว์ใต้น้ำพี่โอ้โหมีพวก
อืมอืมอืม
แต่ปลานิลเนี่ยโหแบบถ้ากินนี่แบบ ลมกินเลย
เหมาะจริงเหมาะจริง
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
เรามีทางให้ฝนจะมาแล้วครับ
ฝนเตรียม <laughs> ฝนจะมาครับเดี๋ยวเก็บของหนีอีกเก็บของหนีน้ำอีกโอเคครับ กำลังกินข้าวอร่อยๆเลยครับปรากฏว่า
โกกเข้า
พี่โกกเข้าครับตัวไซส์สวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับยาวยาวยาววันนี้ ขึ้นลมรุนแรงมากเลยครับ บังฝน คลื่นลมฝนรุนแรงหน่อย คือเต็นท์แบบสู้ชีวิตมากนะครับฝนตอนนี้ลมแรงมาก พายุ เต็นท์แบบสู้ชีวิตมาก ฝนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งลมและฝนเลยตอนนี้ ครับผมนี่ก็เตรียมเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพูดปิดคลิปสักหน่อยนึง แต่คลิปยังไม่จบนะครับ ตอนท้ายเดี๋ยวจะเอาปลามาให้ดูว่าได้ปลาเยอะขนาดไหนนะ แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ มาลองสัมผัสธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเนี่ยเหมือนถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อ เพื่อเยียวยาหัวใจของเรานะครับ การที่เราเนี่ยออกมาเดินทางมาพบธรรมชาติเนี่ย มันช่วยเยียวยาใจของเราได้เยอะเลยนะครับ และทุกที่ที่คุณไม่เคยไปนะคุณต้องลองไปนะครับ อย่างที่นี่เราไม่เคยไปนะครับ เรามาแล้วถูกใจมาก ทานอาหารกันริมน้ำนะครับ ตกปลาได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าได้เผชิญแบบธรรมชาติแท้ๆนะครับ โดนทั้งลม โดนทั้งพายุ โดนทั้งฝนนะครับ แล้วก็ได้ทำอาหารกินข้าวกันริมน้ำเลย แบบใช้ชีวิตโดยธรรมชาติบำบัดที่แท้จริงนะครับ มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับพี่
ครับก็สนุกดีครับ มันดีครับเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนโอเคครับ
สนุกดีนะครับ ครับผม
เยี่ยม
โอกาสหน้าเราก็ต้องมานะครับ แต่จะเป็นที่ไหนนี่ยังไม่บอก แต่ว่ารับรองว่าลำบากแน่นอนครับ <laughs> เพราะเราพวกเราชอบลำบากใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
อืม
แต่ลำบากไม่มากนะรถไม่ติดไม่เอา <laughs> รถติดไม่เอา
ครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมาแบบนานมากๆเลยนะครับ นานมากๆเลยว่า ด้วยภาระหน้าที่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ งานค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็คือเหตุผลหลักๆ คือขี้เกียจนะครับ นะครับ แต่คลิปนี้ก็จะลงนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ อย่าลืมดูตอนท้ายคลิปด้วยนะครับ ว่าได้ปลาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลงคลิปปิดท้ายให้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน
กลับช้าไม่ได้
ออฟโรด ออฟโรด
ต้องลุย
ออฟโรด โอ้โห มึง อื้อหือเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ทางค่อนข้างโหด
อ่าอ่า
ไงเป็นไงทางค่อนข้างโหด ยังไหวยังไหว
ดู
น่าจะรอดนะครับ ยังยังมีแถม
เหมือนมีพ้นออกก่อนหน้าเราเลย
เออ โอเค นี่ผลงานนะครับประมาณนี้วันนี้ปลาเล็ก นิล สูบใหญ่โอ้ยยังมีไม่ตายด้วย นี่ครับผลงานปลาทั้งหมดวันนี้
Will our stars align again? To be with you, I can't pretend. Wishing time will never end. No one knows the way I feel, can't let it go. How could it be so?